ครับผม วันนี้มาอัปเดตให้ดูตัวลูกวัว อ่าลูกผสมนะของบีฟมาสเตอร์ ตอนนี้อายุได้ แปดเดือนแล้ว ลูก Red Coffee ครับตอนนี้ตัวเมีย อันนี้เดี๋ยวจะจดเป็น ซี หนึ่ง เดี๋ยวว่าสักเกือบเกือบปี สักสิบ สิบเอ็ดเดือนก็จะตีเบอร์ ตีเป็น ซี หนึ่งอันนี้ ลูก Red Coffee ก็สีสันถูกใจมากครับ สีแดง แดงไม่มี ด่างเลย อันนี้สีได้พ่อเลย ก็อันนี้ก็คลอดจากลูก เอ้ยจากแม่บาเล่ครับ อันนี้ โครงสร้างค่อนข้างโอเคเลย ถูกใจมากๆเดี๋ยวนี้ เพราะว่าตอนนี้บีทกำลังมาแรงครับบีท อืม ก็นี้โยงสักหน่อย ไม่ได้โยงนานแล้ว เพราะว่าเราจะเอาเป็นแม่ประจำคอกนะ ก็อยากให้มันเชื่องนะครับ ให้เหมือนตัวอื่น ตัวอื่นเนี่ยผมไม่ได้โยงเนี่ยโอ้โหช่วงนี้นะ เวลาจับทำนู่นนี่นั่นจับยากมากเลยครับ หมอนี่เหนื่อยเลย ก็ตอนนี้ก็จะหลอดอันนี้อ่าเหมือนว่าเจนสอง ก็อยากผูกโยงให้มันเชื่อง เชื่องกว่าเจนหนึ่งที่เราได้เลี้ยงมานะครับ อ่าตอนนี้อันนี้ทำเขาเรียบร้อยแล้วครับ ทำเขาตั้งแต่สามเดือน ก็ใส่ขลุม ฝึกผูกโยงครับ ก็ตอนนี้ บาร์มันก็ ราคาก็ ลงค่อนข้างเยอะนะ ที่ผมเห็นก็ขายนะ แต่ส่วนบีฟมาสเตอร์นี่นะ ไม่ว่าจะเลือดร้อยหรือลูกผสมนะ ราคายังยังใช้ได้อยู่ สำหรับผมนะ แล้วก็เลี้ยงก็เลี้ยงค่อนข้างง่าย ตัวมันไม่ได้สูงมาก พวกอาหารพวกอะไรก็ไม่ค่อยเปลือง อ้วนง่าย โครงสร้างก็ คือเลี้ยงแล้วแบบคนเลี้ยงเนี่ย รู้สึก มองแล้วรู้สึกว่าโอเควัวเรามันไม่ได้ผอมมาก ไม่เหมือนพวกอ่าพวกไทยกลางหรือลูกผสมบราห์มันที่ผมเลี้ยง ถ้าไม่อัดจริงๆนี่โครงนี่เหลือแต่แบบเหลือแต่โครงเลยไม่ต้องอัดจริงๆครับพวกอาหารโคนเอ้ยนู่นนี่นั่นเอ้ยนะส่วนตัวนี้ ไม่ต้องเน้นอะไรมากมาย เพราะว่าตัวมันไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้เป็นสายเนื้อนะ แต่ผมก็ชอบนะ บีฟมาสเตอร์ครับ เป็นแนวทางเพื่อนๆอยากลองปรับเปลี่ยนหรืออยากลองเลี้ยงดูว่าเออบางคนอาจจะเลี้ยงบาร์มัน ลองปรับมาดูบีฟที่ว่ามันเป็นยังไง โอเคผมชอบสีหลักๆชอบสี สีแดงเข้มมากตัวนี้ ก็ถ่ายต้องถ่ายมุมนี้ไม่งั้นมันย้อนแสง อันนี้คอกบ้านๆมากๆด้วย คอกผมก็เอาง่ายๆครับเอาเศษๆที่มันมีพวกไม้ยูคงยูคาเนี่ยตี ให้เห็นพัฒนาการครับอันนี้แปดเดือน ใช้ได้เลย จมูกชมพูเลยตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายหน่อยหนึ่งครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนแม่มันก็ ล่าสุดเป็นสัตว์แล้ว หมอมาซาวดู ผสมไม่ทัน ไข่ตกก่อน ก็เลยต้องรอรอบหน้า อ่า โอเคนะครับ รอบนี้อัปเดตให้ดูแค่นี้ครับ